สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเรียนวิชาสุขศึกษา รหัสวิชาพ32101 ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 กับครูนพดล ปากรพรหมครูชำนาญการพิเศษ กลุ่มสาระการเรียนรู้ สุขศึกษา และพละศึกษา โรงเรียนนาแกสามัคคีวิทยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษานครพนม ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ช่องนพดลชาแนลเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ หัวข้อในการเรียนรู้ในวันนี้ ระบบย่อยอาหาร 1. ความสำคัญของระบบย่อยอาหาร 2. อวัยวะที่เกี่ยวข้องกับระบบย่อยอาหาร 3. อวัยวะที่ช่วยย่อยอาหาร 4. กระบวนการย่อยอาหาร 5. การสร้างเสริมและดำรงประสิทธิภาพการทำงานของระบบย่อยอาหาร ความสำคัญของระบบย่อยอาหาร ร่างกายของมนุษย์ต้องการสารอาหารไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย แต่อาหารที่เรากินเข้าไป ทั้งโปรตีน ไขมัน คาร์โบไฮเดรต ล้วนแต่มีโมเลกุลขนาดใหญ่เกินกว่าที่เซลล์และเนื้อเยื่อของเราจะดูดซึมเข้าไปได้ ดังนั้นเป็นหน้าที่ของระบบย่อยอาหาร ที่จะทำให้อาหารต่างๆ มีขนาดเล็กจนลำเลียงเข้าสู่เนื้อเยื่อหุ้มเซลล์ได้ อวัยวะที่เกี่ยวข้องกับระบบย่อยอาหารจะแบ่งเป็นอยู่ 2 ประเภท 1. อวัยวะในส่วนท่อทางเดินอาหาร ประกอบไปด้วย 1. ปาก 2. คอหอย 3. หลอดอาหาร 4. กระเพาะอาหาร 5. ลำไส้เล็ก 6. ลำไส้ใหญ่ อวัยวะที่เกี่ยวข้องกับระบบย่อยอาหารประเภทที่ 2 ก็คือ อวัยวะที่ช่วยย่อยอาหารประกอบไปด้วย 1. ต่อมน้ำลาย 2. ถุงน้ำดี 3. ตับ 4. ตับอ่อน 5. ไส้ติ่ง กระบวนการย่อยอาหาร การย่อยอาหารคือกระบวนการที่ทำให้อาหารมีโมเลกุลขนาดใหญ่ และซับซ้อนแตกตัว มีขนาดเล็กลงเพื่อให้ร่างกายสามารถดูดซึมได้ มีกระบวนการดังนี้ เมื่ออาหารเข้าไปในปาก ฟันจะทำหน้าที่บดเคี้ยวอาหารให้มีขนาดเล็กลง จนสามารถกลืนลงไป โดยมีเอนไซม์อะไมเลสช่วยย่อยอาหารจำพวกแป้ง อาหารลำเลียงผ่านคอหอย และหลอดอาหาร เคลื่อนตัวสู่กระเพาะอาหาร เอนไซม์เปปซินจะย่อยอาหารประเภทโปรตีน ให้กับเปปไทด์ อาหารจะถูกส่งไปที่ลำไส้เล็ก หลังจากนั้นร่างกายก็จะนำสารอาหารที่ถูกดูดซึมไปในการสร้างเสริมซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ กากอาหารจะลงไปสู่ลำไส้ใหญ่และถูกขับออกทางทวารหนักในรูปของอุจจาระต่อไป การสร้างเสริมและดำรงประสิทธิภาพการทำงานของระบบย่อยอาหาร 1. การกินอาหารที่ย่อยง่าย และมีกากใยสูง การกินอาหารที่ย่อยง่ายก็จำพวกปลานะครับ และอาหารที่มีกากใยสูงก็จะพวกผักและผลไม้ต่างๆนะครับ 2. ไม่กินอาหารรสจัด เช่นเผ็ดจัด หวานจัด เค็มจัด เปรี้ยวจัด อาหารเหล่านี้จะส่งผลต่อระบบทางระบบย่อยอาหารและก็กระเพาะอาหารของเรา ซึ่งอาจจะทำให้กระเพาะอาหารของเราเป็นแผลได้นะครับ 3. หลีกเลี่ยงอาหารประเภทหมักดองนะครับ อย่างเช่นผักดอง ผลไม้ดอง ก็ทำให้มีสารที่ทำให้กระเพาะอาหารเราเป็นแผลได้นะครับ 4. กินอาหารให้เป็นเวลาในวันหนึ่งๆเราควรรับประทานอาหารเช้ากลางวันเย็น แล้วก็แบ่งการรับประทานให้เท่าๆกันนะครับ โดยไม่หนักมื้อใดมื้อหนึ่งนะครับ 5. เคี้ยวอาหารให้ละเอียดก่อนกลืนนะครับ การเคี้ยวอาหารให้เป็นชิ้นเล็กๆให้ละเอียด ก็ทำให้ช่วยในการระบบย่อยอาหารได้ง่ายนะครับ กระเพาะอาหารเราก็ไม่ทำงานหนัก 6. การดูแลสุขภาพฟัน การดูแลสุขภาพฟันนี้รักษาฟันเราให้สะอาดโดยการแปรงฟันอย่างน้อยวันละ2 ครั้ง เช้าและก่อนนอน เพราะว่าฟันนี้จะช่วยในการบดเคี้ยวอาหารให้เป็นชิ้นเล็ก ทำให้กระเพาะอาหารเราไม่ทำงานหนักจนเกินไป 7. การถ่ายอุจจาระให้เป็นเวลา ในวันหนึ่งๆเราควรถ่ายอุจจาระอย่างน้อย 1 ครั้ง หากเราไม่ถ่ายอุจจาระ อุจจาระของเราก็จะไป อยู่ที่ลำไส้ใหญ่ นะครับ ถ้าหากเราไม่ถ่ายออกมา ลำไส้ใหญ่ก็จะดูดซับดูดซึมเอาน้ำเสียของเสียนำกลับมาใช้ ในร่างกายของเรา 8 นะครับทำจิตใจให้แจ่มใส ไม่คิดมาก ไม่วิตกกังวลนะครับ 9 พักผ่อนให้เพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย การพักผ่อนให้เพียงพอคือการนอนอย่างน้อยวันละ 6-8 ชั่วโมง ก็ทำให้ ระบบย่อยอาหารนี้เป็นปกตินะครับ 10. การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ อย่างน้อยสัปดาห์หนึ่ง 3-5 วัน ครั้งหนึ่งก็ไม่ควรต่ำกว่า 30 นาทีนะครับ ก็จะช่วยในการย่อยอาหารได้ดีนะครับ 11. งดชากาแฟ และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ นะครับ โดยเฉพาะเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มีผลต่อ ระบบทางเดินอาหารของเรามากนะบางครั้งทำให้ กระเพาะอาหารของเราเป็นแผลได้ 12. การดื่มน้ำสะอาด การดื่มน้ำสะอาดอย่างน้อย 6-8 แก้วต่อวัน การดื่มน้ำก็ช่วยในการ ระบบย่อยอาหารของเราให้ดีขึ้นนะครับ 13. เมื่อเกิดปัญหาเกี่ยวกับระบบย่อยอาหาร ควรรีบไปปรึกษาแพทย์ เพื่อทำการรักษา ให้ทันนะครับ สำหรับวันนี้ ครูขอลาไปก่อน หากนักเรียนไม่เข้าใจ หรือ นักเรียนกลับมาทบทวนได้ในช่องนพดลชาแนลได้ตลอดเวลา วันนี้สวัสดีครับ